ครับวันนี้ก็มาดูต้นน้ำครับ ครับต้นนี้ก็เป็นบริเวณ ต้นน้ำหรือว่าตาน้ำแหล่งสุดท้ายนะครับ ที่บ้านปลมแรงนะครับ ก็ต้องกลับมา ดูแลดีๆนะครับ สภาพเปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย จากเมื่อก่อนที่มีต้นกล้วยป่านะครับ เป็นตัวสร้างสมดุลสร้างความชุ่มชื้นให้กับบริเวณนี้นะครับตอนนี้ก็แทนที่ไปด้วยต้นสนนะครับสนสามใบ ก็จะมีต้นน้ำที่ เป็นไม้ธรรมชาติอยู่แต่น้อยมากเลยครับ ครับตรงบริเวณนี้คือตาน้ำนะครับนี่ มีน้ำออกมาเห็นไหม เหตุผลที่จะมีอยู่เพราะมีต้นไม้อันนี้ครับเป็นต้นงิ้วป่านะครับที่ช่วยอุ้มน้ำนะครับดึงน้ำออกมา นี่เป็นต้นงิ้วป่านะครับ เป็นตัวที่ดึงความชุ่มชื้นมาแล้วก็เก็บน้ำอุ้มน้ำไว้นะครับนี่คือแหล่งต้นน้ำครับ ต้องกลับมาดูแลอย่างจริงจังนะครับด้านหลังเราเนี่ย เพราะที่ผ่านมามีการใช้อย่างแบบ ไม่มีขีดจำกัดตอนนี้น้ำก็เลยเหลือน้อยไฟป่าด้วยประกอบกับไฟป่าที่โหมกระหน่ำในปีนี้นะครับเยอะเลย ก็ต้องเตรียมตัวในการกลับมาฟื้นฟูนะครับเหลือน้อยแล้วครับ